แต่หลานดู
ที่เป็นภัยคุกคาม แน่นอนนะครับจะเข้าไม่ได้ เพราะมันเป็นพื้นที่หวงห้ามเนี่ยเราจะพื้นที่ที่อ่อนไหวเสี่ยงเราจะไม่ยอมให้
แนวกันไฟจัดตารางในการชิงเผาเน้นลดฝุ่นละอองขนาดพื้นที่ป่าทั้งนี้จะใช้มาตรการทางกฎหมายบังคับใช้สำหรับเกษตรกรผู้ฝ่าฝืน มาตรการในการเตรียมพื้นที่เสี่ยงร่วมกับชุมชนในการจัดตั้งจุดสกัดทางเข้าป่าจุดเฝ้าระวังพื้นที่ไฟไหม้ซ้ำซากในช่วงฤดูไฟป่าช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
นะท่านก็มาร่วมพบปะกับพี่น้องสื่อมวลชนของเรานะครับเพราะในตรงนี้ก็ได้เห็นถึงความสำคัญนะ นะของการทำงานในการแก้ปัญหาไฟป่าและหมอกควันนะครับแล้วก็ kick off วันแรกก็ได้นะครับในการที่จะขับเคลื่อนนะก่อนหน้านี้เราเราประชุมไปเราประชุมทุกคน นะมาร่วม ในเรื่องของการ
ชาของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านชัยณรงค์วงศ์ใหญ่นะครับ ท่าน ให้ความสำคัญกับพี่น้องสื่อมวลชนนะก็เลยให้ เครือข่ายในเรื่องของการสื่อสาร มวลชนนะครับเรื่องของสื่อมวลชนก็ดีสื่ออะไรต่างๆเนี่ยของเรากระจาย
ขอเลยค่ะมีเอ่อมี kick off มีอะไรที่ไหนเราก็พร้อมที่จะไปนะคะแค่ผ่านเพจผ่านเครือข่ายนะคะ เพจของเราเป็นเพจราชการนะคะแต่ก็มียอดผู้ติดตามน่าจะสูงที่สุดในเพจราชการในจังหวัดน่านแล้วนะคะ
การสนับสนุนด้านการประชาสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในช่วงของรายการของท่านผู้ว่าพาคุยเอง ทั้งออกอากาศทางสวทน่าน เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่จุดเจ็ดห้า แล้วก็ Facebook ของสวทน่านนะคะแล้วก็ทางช่อง YouTube ซึ่งวันนี้ท่านก็ได้คุยประเด็นเรื่องของหมอกควันไฟป่าแล้วก็ ฝุ่นละอองขนาดเล็กด้วยนะคะนอกจากนั้นในส่วนของ
ท่านหัวหน้าสำนักงาน นะฮะ ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยน่านนะฮะ ครับ ขออนุญาตนำเสนอแผนยุทธการควบคุมไฟป่าและหมอกควันประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะฮะ อุทยานแห่งชาติดอยภูอยู่ หนึ่งล้านหกหมื่นห้าพัน ไร่ ครอบคลุม สิบแปด อำเภอ ยี่สิบสี่ ตำบล หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หมู่บ้าน ในท้องที่จังหวัดน่านทั้งหมดนะฮะ กำหนดกลยุทธ์ ในการดำเนินงานอยู่ สาม ด้าน ได้แก่กลยุทธ์เชิงรับ เชิงรุก และเชิงร่วม
ที่ผ่านมาครับท่านนายกรัฐมนตรีได้ conference นะครับ กับ เจ็ดจังหวัดภาคเหนือนะครับในการ
สิ่งที่ได้คือชาวบ้านเขายกมือกับผมเมื่อกี้คือชาวบ้านเขาเอาด้วย
ทางท่านผู้ว่าก็ได้ให้ความสำคัญกับสื่อ ว่าอยากให้หน่วยงานที่รับผิดชอบที่เกิดฮอตสปอตหลักๆนะครับท่านก็เลยให้ทางปภได้กรุณาทำหนังสือนะครับเรียนเชิญ ที่ส่วนหลักๆนะครับก็มีหนึ่งสำนัก พื้นที่บริหารอนุรักษ์ที่สิบสามแพร่ ที่ที่เรื่องเริ่มจากวันที่เก้ามกราคมนะครับทางศูนย์
อรรถพลเนี่ยท่านสั่งการชัดเจนนะครับว่าจะต้องเห็นไฟก่อน จุด hotspot เกิดนะครับคือเห็นไฟปุ๊บต้องเข้าไปดับทันที นะครับอันนี้เป็นมาตรการและข้อสั่งการที่ท่านอธิบดีเน้นย้ำนะครับ วิธีการก็คือ
ก็ขอใช้สถานที่นะขอขอความอนุเคราะห์ใช้สถานที่ที่นี่นิดนึงแล้วก็ผมเชิญเลยนะครับพี่น้องสื่อมวลชนในการประชุมครั้งต่อไปขอเข้ามาร่วมด้วยกันเลยครับ นะมันมันต้องมันต้องเอาข้อมูลตรงนี้แหละมามาช่วยกันถกแล้วก็ช่วยกันหาทางออกในการแก้ไขปัญหาว่าประชุมแค่คณะกรรมการบางทีมันก็ได้ภาพได้ข้อมูลแค่จากจากหน่วยงานแต่ถ้าเราได้ข้อมูลจากภายนอกด้วยนะได้จากเครือข่ายการทำงานมันมันจะช่วยกันทำงานได้ ครับ
ขออนุญาตชี้แจงนะครับ
จังหวัดน่านเราจะแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่าและฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในปีนี้ มีมาตรการที่เปลี่ยนจากปีที่แล้วนะครับโดยเรานำเอาข้อมูลจากปีที่แล้วเนี่ยมาเป็นตัวตั้ง แล้วก็วิเคราะห์กันว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดจากอะไรและเกิดขึ้นมากในช่วงไหนก็พบว่าปีที่แล้วเนี่ยเราใช้วิธีห้ามเผาเด็ดขาด เป็นระยะเวลา เจ็ดสิบห้า วันตั้งแต่ สิบห้า กุมภาพันธ์ถึง สามสิบ เมษายนปรากฏว่าค่าของหมอกควันและไฟป่าแล้วก็ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ยังสูงอยู่นะเกินค่ามาตรฐานเกินจำนวนวันอะไรไปเยอะนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้เราก็ได้มีการประชุมศูนย์บัญชาการแก้ไขปัญหานะและเชิญหน่วยงานมาพูดคุยกันแล้วก็เชิญพี่น้องสื่อมวลชนเชิญทุกภาคส่วนมาคุยว่าจากปีที่แล้วเนี่ยที่มันมันเป็นปัญหาเยอะปีนี้เราต้องปรับมาตรการแน่นอนนะครับก็คุยกันจนได้ข้อสรุปแล้วก็ตกผลึกแล้วนะว่าเราจะใช้มาตรการควบคู่กันไปผสมผสานนะคือหนึ่งลดจำนวนวันห้ามเผาลงเหลือแค่ สี่สิบห้า วันคือเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคมจนถึง สามสิบ เมษายนเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงห้ามเผาเด็ดขาดนะครับอ่าประการที่สองก็คือมีการกำหนดวันก่อนห้ามเผาเด็ดขาดช่วงนี้จะใช้วิธีบริหารเชื้อเพลิงก็คือบริหารโซนพื้นที่บริหารวันเวลาในเรื่องของการที่จะจัดการเชื้อเพลิงหรือในเรื่องของการเผาตรงนี้ให้ดีซึ่งทางหน่วยงาน ทางสำนักอนุรักษ์ที่ สิบสาม ซึ่งคุมพื้นที่ของกรมอุทยานนะครับกับหน่วยงานของศูนย์ป่าไม้สำนักป่าไม้ที่คุมพื้นที่ของเขตป่า ก็ได้มีมาตรการในเรื่องของการบริหารเชื้อเพลิงที่ชัดเจนกำหนดออกมาเป็นแผนนะครับแต่ว่าต้องขอความร่วมไม้ร่วมมือกับพี่น้องเกษตรกรและพี่น้องประชาชนด้วยนะครับในเรื่องของการที่ต้องมาทั้งลงทะเบียนแล้วก็ในเรื่องของการแจ้ง ในเรื่องของการที่ท่านจะจะเผาหรือว่าจะบริหารเชื้อเพลิงในช่วงนั้นอย่างไรอีกส่วนหนึ่งก็คือหลังเผาก็จะเน้นในเรื่องของการ จะการสร้างความเข้าใจนะครับเพราะนั้นก็ขอความร่วมมือนะครับว่าช่วงห้ามเผาเด็ดขาดของจังหวัดน่านปีนี้ก็ขอความร่วมมือห้ามเผาอย่างเด็ดขาดนะส่วนถ้าท่านจะเผาท่านจะจัดการเชื้อเพลิงท่านจะจัดการ พื้นที่เพื่อเพาะปลูกอะไรยังไงก็ขอให้เป็นในช่วงของก่อนเผาแล้วก็ในช่วงก่อนเผาเด็ดขาดกับห้ามเผาเด็ดขาดตรงนี้ไปปีนี้เราบูรณาการเราทำงานด้วยกันนะครับมีในส่วนของกองทัพบกได้ลงมาด้วยนะก็คือจะมีการจัดชุดในการรณรงค์ลงไปในพื้นที่เคาะประตูบ้านในช่วงก่อนเผาเด็ดขาดนะครับเพื่อรณรงค์นะสร้างความเข้าใจและขอความร่วมมือไม่ให้เผา ส่วนช่วงห้ามเผาเด็ดขาดจะเป็นมาตรการเข้มข้นในการปราบปรามแล้วก็ในการจับกุมนะครับเพราะนั้นเนี่ยจะอยู่ในช่วง สี่สิบห้า วันนี้แหละครับนะก็จะต้องเข้มแหละครับในช่วงนี้เพราะเป็นช่วงที่เราเราเราห้ามเด็ดขาดนะครับส่วนหลังเผาเด็ดขาดช่วงนั้นก็ก็โอเคก็จะเป็นชุดในเรื่องของการรณรงค์สร้างความเข้าใจตรงนี้ไป นะครับอีกส่วนหนึ่งที่จะมาช่วยในปีนี้ได้มากก็คือพี่น้องสื่อมวลชนที่ปีนี้เราทำงานด้วยกันแต่เนิ่นๆในการที่จะมาทำความเข้าใจแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนก็จะช่วยครับในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ทั้งสื่อวิทยุสื่อโทรทัศน์สื่อเพจนะต่างๆทั้งหลายในนี้นะครับก็ จังหวัดน่านก็ คาดหวังนะคาดหวังไว้ว่าปีนี้เราน่าที่จะควบคุมสถานการณ์นะให้อยู่ในระดับที่ที่ไม่วิกฤตนะครับให้อยู่ในระดับที่ไม่เป็นปัญหาที่กระทบต่อคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนคนน่านนะครับก็ขอความร่วมมือจากทุกท่านด้วยกันครับ
ท่านคะที่ผ่านมา